เอาละนะครับกรณีของพยานปากเอก ตัวย่อออ่างที่จังหวัดขอนแก่น มาให้การ ในคดีฮั้วเลือกตั้งสวในประเด็นที่เป็นสาระสำคัญอย่างยิ่งในคดีนี้นำสู่การที่ ดี เอส ไอ ไปแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเงินกล้องวงจรปิดรวมถึงหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่นจนทำให้รู้เครือข่ายทราบเรื่องของฮั้วกระบวนการฮั้วเลือกตั้งสวในทุกๆมิติ แต่ สองสาม วันที่ผ่านมาปรากฏ นะครับตามที่สื่อมวลชนทราบก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาบุคคลดังกล่าวพร้อมกับคนอีกคนหนึ่งครับ มาให้การ เพิ่มเติมทำนองว่าจะกลับคำให้การเดิมที่ตัวเองเคยให้การไว้ ในประเด็นที่เป็นสาระสำคัญอย่างยิ่ง ผมมาบอก ดี เอส ไอ บอกว่าพฤติการแบบนี้มันทำให้องค์กรเสียหายให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการตามกฎหมาย แจ้งความเท็จ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานว่ากันไป นี่มันจะทำให้รักษาไว้ซึ่งเกียรติคุณขององค์กร ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นองค์กรไม่กี่องค์กรในหน่วยงานของรัฐที่สังคมประชาชนเคยให้ความไว้วางใจและให้คะแนนตามโพลสูงสุด เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็จึงถามไงครับว่าวันนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เปลี่ยนไปแล้วหรือยังพี่แพรเปลี่ยนไปแล้วใช่หรือไม่ นะครับต้องดำเนินการจัดการก็ทำหนังสือ ยื่นถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เดี๋ยวรอ